การยกเลิกพระราชบัญญัติการบริหารทุนหมุนเวียนฮัจญ์ พ.ศ. 2558 กองทุนนี้ไม่ได้มีไว้สำหรับผู้เดินทางไปฮัจญ์ แต่มีไว้สำหรับให้บริษัทประกอบกิจการทัวร์ฮัจญ์นำไปประกอบธุรกิจส่วนตัว กรุณาอ่านรายละเอียดในขั้นตอน ระยะเวลา และกระบวนการยืมเงินให้ดีๆ ทั้งหมด นี่เป็นวิธีการที่ใช้อำนาจของภาครัฐ เจตนาเบี่ยงเบนสื่อสารให้ประชาชนเข้าใจผิด เหตุผลในการร่างกฎหมายฉบับนี้เพื่อผดุงความยุติธรรมในสังคม และรักษาระบอบนิติรัฐให้เกิดความศักดิ์สิทธิ์ พระราชบัญญัติการบริหารทุนหมุนเวียน พ.ศ. 2558 ตราขึ้นมาเพื่อจัดสรรบริหารเงินทุนที่ใช้ในกิจการทัวร์ฮัจญ์ นำมาให้บริษัททัวร์ฮัจญ์ยืมไปสำรองจ่ายค่าเครื่องบิน ค่าที่พัก และค่าอาหาร ซึ่งเป็นเงินงบประมาณแผ่นดิน แต่นำมาให้บริษัทเอกชนใช้ประโยชน์เพื่อธุรกิจส่วนตัว เพราะผลกำไรที่ได้จากการประกอบธุรกิจของบริษัททัวร์ฮัจญ์ไม่ได้นำเข้าคลังแต่อย่างใด จึงเห็นว่าควรตราพระราชบัญญัติฉบับนี้ ร่างกฎหมายเพื่อยกเลิกทุนหมุนเวียนฮัจญ์ได้ส่งไปให้สำนักกฎหมายแก้ไขเพิ่มเติม ก่อนเสนอต่อรัฐสภา ข่าวคืบหน้าทางสมาคมปกป้องพระพุทธศาสนาจะแจ้งให้ทราบต่อไป ขอบคุณและสวัสดีค่ะ หมายเหตุนะคะ งบประมาณในการลงทุนของบริษัททัวร์ฮัจญ์มาจากเงินของแผ่นดินที่เป็นของประชาชนทั้งประเทศ แต่รายได้ที่บริษัททัวร์ฮัจญ์รับจากลูกทัวร์มุสลิมเข้ากระเป๋าบริษัทเอกชนทั้งหมด ไม่มีส่วนไหนเข้าคลังแผ่นดินแม้แต่น้อย นั่นแสดงว่าทัวร์ฮัจญ์ประกอบธุรกิจมานานด้วยเงินของคนทั้งแผ่นดิน